หลายเกียรติ
โอ้
ไปจ้างสาวหน่อยไปฉลอง
จ่างไปแล้วนะบอกแล้วจ่างไปแล้วเนาะ
ก่อนเนาะนี่คือตรงไปถ้าพวกตลาด
มันจะสิบเดือนแล้วว่ะหยุดหยุดบุญวันที่ห้า
อยู่ระยอง
ฝากไว้ให้กินอีกแล้ว
ระยอง
ฝากไว้ให้กินอีกแล้ว
แม่จ๋า
แต่เราทำงานเรียนจางก็รับเลยครับ
แม่จ๋าแม่จ๋า See you again tomorrow ระยอง
บู
แน่นอนเลย
โอ้ย
See you again tomorrow พะนะ
ฝรั่งหน่อย บ้านบ้านกันล้าเป็นภาษาฝรั่งเลย
See you again tomorrow
See you again tomorrow
ระยอง
ระยอง
ระยองนี่
See you tomorrow
แม่บ๊ายบาย
สามสี่ห้าพ่อกันโอเคจ้ะ ไม่ใช่หน่อยโซ
เลขที่ออกพี่นะ
ฮะ
สามที่ห้าว่างัน
อีกแล้ว
เรื่อง
แต่เก่าๆเขาเจ้าก็ยังโอนหัวเติบโตอยู
ถามแต่คนหมานตัวไปถือเขาเลขออมสินอีกเนาะ
่ ไปได้แล้วจ้าเด้อบ๊ายบาย
อ๋อบอกกันใช้ไปใส่คือเงียบแค่
ใช้ได้ไปไหนแล้ว
แล้วไปแล้วทีเดียวอ๋อ
ไม่เอาไม่บอกไม่ตอบเลย
อิงมาไทยน้ำพ่อบ่
กูจะว่า กูจะว่าให้ตามไปมันให้ตามพี่
นี่พ่อมาไทยรูปนั่นด้วย
อันนั้นบอกเพื่อนชายผู้ใดชายลงจากเขามาจ้า
อิง อิง
เอ้ย
รัตนาพรไทยอยู่แล้ว
วันนี้แบตเตอรี่เต็มครับ
ต้องเงินได้ไหมหน่อยต้องเงินรัตนาพรนะเออลุงอิงบ่หันเลยรัตนาพรบ่หันปั๊บ
แปลว่ายัง see you again
โอ้โหเลย
เจอกันใหม่
กูจะว่าซียูสมโล
พรุ่งนี้
มืออื่นบอกกันไหม
tomorrow โอเค
หน่อยซียูสมโล
แต่ see you again ไม่หน่อยไม่รู้แต่รู้แต่ว่า tomorrow
เพื่อสบาย
โมโลบอกกันไหม
อ้าวหนูนุ่น
อืมชอบกางเกงขายาวอีกเรื่องไปเลย
ถ้าเมื่อวาน
รอวะ
ฮะ
Yesterday อย่างอ่ะ
ก็เลย
Yesterday yesterday
today today
รออยู่ดิเพราะว่า
เก่งใช่
day วันนี้
yesterday
บอกรู้แม่บี
เพื่อนซ้อม
เก่งขายาว
เพื่อนพิเพื่อนพิพิเคราะห์
อุ้ยมันเบิ่งแปลกๆเนาะ
มือน่ะ
เออ
แปลกบ่
แปลกเพราะว่าคนไม่ใส่เกงขายาว
เป็นไงเบิ่งดีหรือบ่ดีลูก
มันพอดี
อ๋อเพิ่งเห็นพนนใส่กางเกงขายาว
มันดูดีหรือดูบ่ดี
เป็นปีแล้วเด้บ่เคยใส่
มันแปลกตา
มันแตกตาเจ็บ
มันต้องต้องซ่อมใส่ไว้ลูกมันยี่หนาวแล้ว
คืออย่างอ่ะ
คือหยัง
คือไม่หลับไม่อยากว่าอ่ะ
ป้า ไปพักผ่อนเถอะ
ใช่ คือหยังก่อนคือตัวตุน
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้าพ่อพ่อพ่อแม่เดินทางปลอดภัยด้วย
บ๊ายบายลูก
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากลับ
จ้า
หนูก็เดินทางปลอดภัยลูกบอกว่าให้ตอบเลยว่าให้เขากินได้เลย
โอ้ยหาการรถก่อน
ปล่อยกินได้เลยลูกเอ้ยปล่อยกินเลยระยองอย่างเดียวเลยระยองฮีเลยวันนี้ปล่อยกินเลยลูก
ผมไม่ได้ตั้งปากแต่ว่าผมบังคับเลยแหละ
บอกแบบบอกบอกเองเออเองเออด้วยพอเออเออเออ
โอเคครับเอา